เคยฝันถึงชีวิตที่มีรายได้ 6 หลักต่อเดือนกันไหมครับ แบบที่ไม่ต้องมีใบปริญญา ไม่ต้องมีconnection อะไรเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของเรือซูเปอร์ยอชกันครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังมองหาอยู่ก็ได้นะ คำถามสำคัญเลยก็คือ เอ๊ะแล้วมันเป็นไปได้จริงเหรอที่จะมีชีวิตแบบปลอดหนี้ แถมยังมีรายได้สูงๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งวุฒิการศึกษา หรือว่ามีเงินทุนตั้งต้นเลยเนี่ย และคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็คือ ที่รักยินดีต้อนรับสู่โลกของซูเปอร์ยอชโอ้โห แค่ประโยคเปิดตัวก็รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าโลกที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจกันเนี่ย มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความฝันเรื่องรายได้ 6 หลักกันก่อนเลย เขาบอกว่าการทำงานบนเรือซูเปอร์ยอชเนี่ยเป็นเหมือนเส้นทางลัดไปสู่รายได้มหาศาล โดยที่ไม่ต้องใช้คุณสมบัติแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน คือจุดเด่นที่เขาเคลมเลยก็คือไม่ต้องมีปริญญา ไม่ต้องใช้เงินทุนทำธุรกิจ แล้วก็ไม่ต้องมีเส้นสายอะไรเลยทำให้มันกลายเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากๆสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องตัวเลขครับ เรามาเริ่มจากรายได้ต้นทางในบ้านเราอย่างที่ประเทศไทยกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับงานบนเรือยอชที่ภูเก็ตนะครับว่ากันว่าเงินเดือนจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นไปเลยนะต่อเดือน แล้วต้องบอกว่านี่ยังไม่รวมทิปนะครับ ใช่แล้วครับ เงินเดือนเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้น เพราะมันยังมีอีกส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย นั่นก็คือทิปนั่นเอง เขาบอกว่าทิปเนี่ยจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับความเปล่งประกาย และก็โชคชะตาของแต่ละคนโหฟังดูเหมือนนิยายเลยนะครับ ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆแหละว่ารายได้ส่วนนี้มันอาจจะคาดเดาไม่ได้ แต่ศักยภาพของมันนี่คือแบบ ไร้ขีดจำกัดจริง ๆ โอเค จากในประเทศตอนนี้เราไปดูโอกาสในระดับโลกกันบ้างดีกว่าครับ เขาบอกว่าตรงนี้แหละคือจุดที่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น โอกาสทางการเงินนี่คือจะก้าวกระโดดไปอีกระดับเลย ลองเทียบกันดูนะครับ จากเงินเดือนสูงสุดที่ภูเก็ตที่ประมาณ100,000พอไปทำงานในระดับอินเตอร์เนี่ยฐานเงินเดือนอาจจะพุ่งไปถึง 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 250,000 บาทเลยทีเดียว เห็นความต่างชัดเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าคิดว่าฐานเงินเดือนสูงแล้วนะ มาดูเรื่องทิปกันบ้างครับ เพราะทิปในระดับนานาชาติเนี่ยถูกนิยามไว้เลยว่าเป็นระดับตำนานครับ ซึ่งคำนี้มันบ่งบอกเลยว่าศักยภาพในการสร้างรายได้นี่มันน่าทึ่งขนาดไหน อ่ะ ลองดูตัวอย่างกันชัดๆเลยนะครับ แค่ทริป 7 วันเนี่ยอาจจะได้ทิปถึง 60,000 บาท แต่ถ้าเป็นการเช่าเหมาลำแบบเต็มรูปแบบอาจจะทำเงินได้ถึง 500,000 บาท ย้ำว่า 500,000 บาทจากการเดินทางแค่ครั้งเดียวครับ รายได้สูงก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นอีกก็คือ การใช้ชีวิตแบบแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่ารายได้เกือบทั้งหมดที่เราหามาได้เนี่ย มันจะกลายเป็นเงินออมแบบเต็มๆคำถามที่ว่าค่าใช้จ่ายเหรอเนี่ย มันเป็นคำถามเชิงย้อนกลับครับ เพื่อจะบอกว่า ชีวิตบนเรือน่ะ มันแทบจะไม่มีรายจ่ายส่วนตัวอะไรให้ต้องกังวลเลย ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ของใช้ในชีวิตประจำวันนี่คือมีให้เกือบทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่เครื่องแบบ ยาสีฟัน แชมพู ไปจนถึงของว่างเครื่องดื่มต่างๆ คือมันทำให้ไลฟ์สไตล์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้เลย และผลลัพธ์ที่ได้น่ะเหรอครับ ก็คืออาจจะลืมไปเลยว่าความรู้สึกของการซื้อของมันเป็นยังไง ซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนของอิสรภาพทางการเงินแบบสุดๆเลยนะครับ เอาละหลังจากที่เราพูดถึงข้อดีมาทั้งหมดแล้ว ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเงื่อนไขสำคัญมากๆ อยู่ข้อหนึ่งเหมือนกัน คำถามที่ว่าแล้วสนใจขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะ ก็เหมือนเป็นการบิ้วอารมณ์ครับ เพื่อที่จะนำไปสู่เงื่อนไขสำคัญข้อนั้นนั่นเอง ถึงแม้โอกาสมันจะดูเปิดกว้างขนาดนี้ แต่มันก็ยังมีทักษะสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสุดท้ายที่จำเป็นต้องมี เพื่อจะก้าวเข้าไปสู่โลกใบนี้ครับ ทักษะที่ว่านั่นก็คือภาษาอังกฤษจะต้อง slay ครับคำว่า slay ในที่นี้พูดได้ง่ายก็คือต้องคล่องแคล่วมากๆ สื่อสารได้ดีเยี่ยม เกินกว่าแค่การตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ไปเยอะเลยครับ แต่คำถามที่น่าสนใจและยังค้างคาใจอยู่ก็คือ แล้วภาษาอังกฤษที่ว่า slay ได้เนี่ย มันต้องอยู่ในระดับไหนกันแน่ แล้วมันยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่จำเป็นอีกหรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ไปค้นหาคำตอบกันต่อนะครับ